เอื้อยชวนกินชวนเที่ยววันนี้นะคะ ขอพาไปที่ Grand Centre Point Space Pattaya ค่ะ เป็นโรงแรมที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กมากๆ เพราะว่าเขามีโซนที่เป็นสวนน้ำ แล้วก็มีเป็นโซนที่เป็นเล่นเกมเยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ถึงที่เช็คอินแล้วค่ะ โอ้คนเยอะมากเลยอ่ะ แถวรอเช็คอิน แถวรอเช็คอินยาวมาก เคาน์เตอร์เช็คอินนะคะเขาก็เปิด ตอนบ่ายสอง ซึ่งมีอยู่เจ้าหน้าที่รับอยู่ทั้งหมดสิบช่องเลยนะคะ เยอะมาก แถวยาวเลยอะ
ตอนเช็คอินนะคะ เขาก็จะมีให้โทเค็นมานะคะ ห้องละสองเหรียญต่อคืนนะคะ จากการจองผ่านเอเจนต์นะคะ ถ้าจองตรงจากโรงแรมรู้สึกว่าจะได้ห้าเหรียญนะคะ เราก็จะเอาเหรียญไปแลกได้ค่ะ สำหรับธีมของโรงแรมก็จะเป็นเหมือนกับอยู่ในอวกาศนะคะ อันนี้คืออยู่ในลิฟต์ค่ะ พอออกจากลิฟต์มานะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับเราอยู่ในยานอวกาศเลยค่ะ จะเห็นเป็นดาวอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ก็คือเป็นห้องพักนะคะ เราก็จะแตะบัตรเข้าไปในห้องเลยค่ะ ซึ่งพอแตะบัตรแล้วนะคะ เราต้องผลักประตูเข้าไปในห้องนะคะ เพราะว่าตอนแรกทำไมเปิดไม่ออก อ๋อ มัวแต่ดึงเข้าหาตัวเอง ชอบบรรยากาศการตกแต่งของที่นี่มากๆเลยค่ะ เขาจะคุมธีมเป็นแนวอวกาศทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหลายนะคะ สวยงามมากๆ ห้องน้ำที่นี่นะคะ โดยเฉพาะโถเนี่ยก็จะเป็นระบบ automation นะคะ แต่ปรากฏว่าเด็กนั่งไม่สามารถฉีดก้นได้นะคะ เหมือนเซ็นเซอร์จะดักเฉพาะของผู้ใหญ่เท่านั้น
อ๋อ เวลาอาบน้ำใช่ไหมคะ อืม ตรงนี้เขามีให้แช่น้ำด้วย อืม ก็สามารถมองวิวออกไปได้ ห้องเขาก็น่ารักมากเลยอะค่ะ เขามีบอกเวลา มีอุณหภูมิ ความชื้น มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ปิดไฟ ก็คือเป็นระบบสัมผัสได้เลยนะคะ คะ อ่า ที่ล้างมือใช่ไหมคะ อ่า น้องอันชอบไหมคะเนี่ย ชอบเลย ขนาดโถยังมีไฟอ่ะ เออ แบบล้ำ
ฝักบัวนะคะ ก็จะมีทั้งแบบ rain shower แล้วก็ shower นะคะ
มีคนร่าเริงมากเลยนะคะ ห้องเขาก็จะมีตรงนี้ด้วย มีโต๊ะทำงาน บรรยากาศดีมาก อืม ก็จะเป็นทีวี
ในห้องก็จะมีน้ำให้สองขวดนะคะ ส่วนน้ำแข็งสามารถเดินไปเอาที่โถงลิฟต์ได้ค่ะ มีเครื่องกดน้ำแข็งอยู่ค่ะ ส่วนในตู้เย็นนะคะ ก็จะมีน้ำอัดลมน้ำผลไม้ แล้วก็น้ำดื่มให้นะคะ อันนี้ก็คือสามารถทานได้เลยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ชากาแฟฟรีนะคะ ขนมถุงก็สามารถทานได้เช่นกันนะคะ ไม่เสียเงินค่ะ บริเวณด้านหน้าห้องก็จะมีตู้เซฟให้นะคะ มี slipper ให้สองคู่ค่ะ แล้วก็มีชุดคลุมนอนด้วยนะคะ แล้วก็มีด้ายเป่าผม แล้วก็ถ้าจะซักรีดก็มีบริการเหมือนกันค่ะ ที่นอนที่นี่คือดีมากๆเลยนะคะ นุ่มนอนหลับแบบสบายมากเลยค่ะ เป็นเตียงไซส์ใหญ่นะคะ ขนาด เจ็ด ฟุตเลยค่ะ ส่วน sofa bed ข้างๆนะคะ ก็ใหญ่พอสมควรเลย นอนเล่นได้อย่างสบายค่ะ ซึ่งถ้าจะทำเป็นเตียงเสริมนะคะ ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายค่ะ
เมื่อกี้เราก็ออกมาจากห้องนะคะ ก็จะเป็นมุมวิวที่ระเบียง ไหนคะโอ้ไหน ไปดูไปดูไปดู มีอะไรคะมีอะไรคะอ๋อเขามีมินิกอล์ฟมินิกอล์ฟอยู่นะคะอ่ามีสระว่ายน้ำ
สระน้ำด้านซ้ายนี้จะเป็นที่เล่นคลื่นนะคะ สนุกมาก บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ การจัดไฟก็จะเป็นดวงดาวระยิบระยับนะคะ มีแสงเหนือบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ไฟเขาก็จะมีจัดเป็นแบบแสงเหนือด้วยนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ ก็คือเป็นเวลาของการเล่นน้ำค่ะ เรากำลังไปที่สวนน้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสำหรับทางเดินไปที่สวนน้ำ เราสามารถไปรับผ้าเช็ดตัวได้คนละหนึ่งผืนนะคะชูชีพก็สามารถมายืมได้นะคะ ที่เห็นด้านหน้านี้จะเป็นทางน้ำวนนะคะ ก็จะไหลไปเรื่อยๆค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นคิดคลับค่ะ ตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ ขนาดใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็กิจกรรมเยอะมาก ที่บริเวณ อ่า เป็นน้ำวนนะคะ ก็จะมีการตกแต่งสไตล์ล้ำๆอะค่ะ แล้วก็ มีน้ำตกบางช่วงนะคะ ซึ่งน้ำตกก็แรงเหมือนกันนะคะ ก็สนุกดีค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีห่วงยางให้เรานั่งลอยน้ำไปเรื่อยๆนะคะ
บล็อกเต็มเลยนะคะตรงนี้ สไลเดอร์ มันจะมีสองอันสไลเดอร์ อันสูงกับอันเตี้ยนะคะ อันสูงก็คือจะเร็วกว่าแรงกว่า ใส่แว่นกันน้ำไม่ดีนี่คือหลุดเลยนะเมื่อกี้ตอนลงมา ใช่แล้วเพิ่งมา
ที่เห็นเป็นโดมๆนี้ก็คือสปานะคะ ก็จะต้องจองค่ะสำหรับการใช้บริการสปาค่ะ พอเราลอยตามน้ำวนมาเรื่อยๆนะคะ จะมีจุดที่เป็นเพลย์กราวด์ให้เด็กมาปีนป่ายเล่นกันนะคะ
เก่งมาก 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 ไปต่อค่ะ
ที่ตรงสระว่ายน้ำเขาก็จะมีอาหารขายด้วยนะคะ ซึ่งเซตนี้นะคะชื่อ Space Burger นะคะ เอื้อว่าเป็นเซตที่คุ้มมากๆเลยค่ะ เซตละประมาณ เอ่อ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ ซึ่งจะมีไก่ทอด สี่ ชิ้น แล้วก็มีเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ๆ พร้อมน้ำคนละหนึ่งแก้วนะคะ ก็แนะนำนะคะ มาดูในส่วนของ Astro Club นะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ชั้นสองของ Kids Club ค่ะ จะเป็น game room ซึ่งเหมาะกับเด็กโตแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ มีเครื่องเล่นให้เล่นเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น พี เอส ไฟว์ หรือว่าจะเป็นโต๊ะ ที่เล่นเตะบอลกันแบบนี้นะคะ โต๊ะพูลก็มีค่ะ หรือจะมีตู้เกมขับรถแบบนี้ก็มีนะคะ วันที่ไปคนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะต้องมีการจองคิวกับสตาฟที่ใส่แจ็คเก็ตสีเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวที่มองจากชั้นสองนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศด้านนอกค่ะ ลงมาที่ชั้นหนึ่งบ้างค่ะ โซนนี้ก็จะเป็น Kids Club นะคะ เป็นสวรรค์ของเด็กน้อยเลยค่ะ กิจกรรมมีให้ทำเยอะไปหมดเลยค่ะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นการวาดรูปนะคะ Kids Club ที่นี่ใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็มีของเล่นให้เล่นเยอะมากๆเลยค่ะ ตู้เกม ตู้กดอะไรก็มีนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ประดิษฐ์ประดอยกันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะทำเป็น ยานอวกาศ ยู เอฟ โอ ค่ะ น่ารักมากๆเลย
ตอนนี้ก็เข้ามาที่ชั้น สามสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งจะเป็นในโซนของ Sky Fitness ค่ะ Fitness เนาะ วิวดีมากเวอร์ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าในฟิตเนสนี้มีอะไรบ้าง เมื่อเปิดประตูเข้าฟิตเนสมานะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็น น้ำเครื่องดื่มให้ผ้าเย็นให้นะคะ เครื่องก็จะมีเป็นทั้งจักรยานลู่วิ่งนะคะ แล้วก็วิวดีมากๆเลยอ่ะ จะเห็น ด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นทะเล เหมือนกัน โซนนี้ก็จะมีเป็นปั่นจักรยานสวิฟ แล้วก็เป็นบาร์เบลนะคะ มี ที อาร์ เอ็กซ์ ให้ด้วย มีที่เป็น gym ball ให้ด้วยนะคะ วิวดีมาก นี่ นี่ก็จะมีลู่วิ่ง
ลองเดินมาอีกด้านของฟิตเนสนะคะ ว่ามีเครื่องอะไรบ้างนะคะ จะเห็นว่าที่นี่เขาก็จะมีลู่วิ่งให้สี่ลู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีที่ปั่นจักรยานมี elliptical นะคะ แล้วก็มีเครื่องตามนี้เลยค่ะ คิดว่าสายสุขภาพสาย weight นี่จะต้องชอบนะคะสำหรับ Facility ที่ทาง Grand Centre Point Space Pattaya จัดให้ค่ะ
หน้านี้เราก็จะเห็น Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ พร้อมกับวงเวียนปาโลมา วันนี้เป็นวันทำงานรถก็เลยไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เครื่องนี้เขาก็มีวิธีอธิบายเป็นวิดีโอให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็จะพาเข้ามาที่สวนสกายพูลนะคะ ชั้น สามสิบเอ็ด เหมือนกัน อยู่ฝั่งตรงข้ามกับฟิตเนส โซนนี้จะห้ามเด็กเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีแบ่งออกเป็นฝั่งหญิงและฝั่งชายนะคะ ก็จะมีโซนจากุซซี่ steam ซาวน่า นี่เดินเข้าไปข้างใน ตอนนี้เป็นช่วงกลางวันนะคะ แดดร้อนมาก คนก็น่าจะน้อยอยู่ ตรงนี้เข้ามานะคะ โซนนี้เราเขาจะห้ามเด็กต่ำกว่า สิบสอง เข้ามานะคะ นี่ สามารถนอนอาบแดดได้เลย มีโซนที่เป็นจากุซซี่ด้วย วิวดีมาก นี่จะเป็นสระว่ายน้ำ มองเห็นเป็นซีวิวเลยนะคะ วิวดีมาก ชิลสุดๆเลยอะ ช่วงเที่ยงนี้ก็คือคนน้อย เป็นแบบชิลมากเลย
ต่อไปจะพาไปกินนะคะ ห้องแรกที่อาหารเช้าห้องอาหารออบิทค่ะ ตั้งอยู่ที่ชั้นหกนะคะ พอเข้าไปเราจะต้องไปแจ้งห้องที่เจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะพาเข้าไปที่โต๊ะค่ะ ประทับใจเมนูลายอาหารเช้าของที่นี่มากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีให้เลือกเยอะมากๆ ทั้งยุโรป ญี่ปุ่น อาหารไทยนะคะ สลัด ขนมมีเยอะมากเลยนะคะ อย่าง station ไข่เนี่ยเขามีทั้ง egg Benedict ไข่กระทะ ออมเล็ตไข่ดาวไข่ออนเซ็นนะคะ ไข่ต้มก็มี ไข่กระทะนี่คือเด็กก็ชอบนะคะ เมนูสลัดเขาก็มีนะคะ โคคัตก็มีให้เลือกหลายอย่างเหมือนกันค่ะ เมนูอาหารไทยนะคะ มีให้เลือกเยอะนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ เมนูค่ะ ซึ่งสองวันเนี่ยอาหารเขาก็ไม่เหมือนกันนะคะ ที่ได้กินก็จะมีปลาผัดเปรี้ยวหวาน ผัดบวบ ไก่ผัดพริกนะคะ ส่วนเมนูข้าวต้มก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันค่ะ มีทั้งข้าวต้มสมุนไพรแล้วก็ข้าวต้มเปล่าๆนะคะ อาหารญี่ปุ่นเขาก็มีให้สองวันไม่ซ้ำกันนะคะ วันแรกเป็นทงคตสึทั้งหมูทอดไก่ทอดนะคะ อีกวันหนึ่งก็จะเป็นแกงกะหรี่ค่ะ เมนูอาหารพิเศษเขาก็มีไม่ซ้ำนะคะ เอื้อได้กินข้าวหน้าไก่ไข่ดาว แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นข้าวมันไก่ค่ะ ส่วนน้ำก็จะมีน้ำเต้าหู้มีปาท่องโก๋นมข้นนะคะ ก็มีค่ะ ส่วนเบเกอรี่ก็มีเมนูเยอะนะคะ มีไอติม soft serve ให้ด้วยนะคะ เด็กๆฟิน มีก๋วยเตี๋ยวด้วย ผักคะน้าหมูกรอบผักบุ้งหมูกรอบนะคะ ลองมาดูเมนูสำหรับสั่งขึ้นมากินที่ห้องนะคะ เขาก็มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ น่าเมนูน่ากินแล้วก็หลากหลายดีค่ะ แต่ว่าเอ้ยไม่ได้ลองสั่งมากินที่ห้องนะ อันนี้ก็เอามาให้ดูเฉยๆว่ามีเมนูอะไรบ้าง ต่อไปจะเป็น Odd Cloud Tea Room ค่ะ ตั้งอยู่ใกล้ๆล็อบบี้ เขามีเซตที่เป็น afternoon tea ด้วยนะ มีขนมแล้วก็มีชาให้ค่ะ ซึ่งจริงๆเซตเนี้ยเราสามารถใช้โทเค็นแลกได้เหมือนกันนะ แต่มูลค่าโทเค็นจะหลายเหรียญหน่อย เราสามารถแลกได้เป็นขนมหรือว่าน้ำบางเมนูนะคะ ก็จะมีเมนูให้เราลองเลือกแลกได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมที่สามารถซื้อกลับบ้านได้นะคะ มีเซตช็อกโกแลตที่เป็นรูปดาวเคราะห์ต่างๆ น่ารักน่าซื้อไปหมดเลยน้องอันก็ใช้เหรียญแลกช็อกโกแลตดาวเคราะห์มาเหมือนกันค่ะ น้ำแก้วนี้ก็เหรียญแลกเหมือนกัน แต่นี้จำไม่ได้นะคะว่าแลกหรือว่าซื้อนะคะ
ถ้าออกมาโซน outdoor นะคะ เราก็จะเห็นเป็นที่นั่ง outdoor แบบน่ารักมากเลย ส่วนวิวด้านข้างก็จะเป็นมินิกอล์ฟของเด็กๆนะคะ อืม น่ารักมากเลยอ่ะ อืม แต่ช่วงเช้าก็จะร้อนนะ ใจเริ่มแบบแดดร่มลมตกก็สักเวลาประมาณเกือบเกือบห้าโมงเย็นแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้จะค่อนข้างร้อน อันนี้ก็จะมีที่นั่งทีหนึ่ง เป็นโซน tea room
ไปดูห้องอาหารสุดท้ายกันค่ะ ห้องอาหารโซล่าลูน่าตั้งอยู่บนชั้น สามสิบสอง ของโรงแรมค่ะ เราได้ไปกินอาหารมื้อค่ำกันหนึ่งมื้อนะคะ ที่นี่เมนูของอาหารค่ำแล้วก็อาหารกลางวันจะมีความแตกต่างกันนะคะ บางเมนูนะคะก็จะมีแค่ตอนกลางวันเท่านั้นค่ะ การตกแต่งเขาก็จะยังคงคุมธีม space นะ ทุกโต๊ะเลยเนี่ยจะมีโคมไฟที่เปลี่ยนสีได้ค่ะ อาหารมื้อค่ำทุกจานที่ได้กินอร่อยทุกจานเลยค่ะ อย่างจานแรกเนื้อโกลาทาชินะคะ ก็นุ่มดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาทอดของน้องอันนะคะ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลคือมาแบบจุกๆเลยค่ะ เครื่องมาแน่นมาก รสชาติดีนะคะ แล้วก็แซ่บๆค่ะ เพนเน่ครีมซอสไก่น้ำมันทรัฟเฟิลจานนี้ของเอื้อยเองนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อไก่ก็นุ่มนะคะ ตัวเส้นเพนเน่คลุกซอสก็คือมีความละมุนมาก สเต็กหมูสันนอกติดกระดูกกับซอสทงคตสึจานนี้ก็อร่อยค่ะ เพนเน่กับซอสเนื้อของน้องบุตรนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ปลาหมึกชุบแป้งทอดก็อร่อยตามมาตรฐานนะคะ กุ้งย่างซาลซ่ามะม่วงจานนี้ก็โอเคค่ะ ปลาแซลมอนย่างกับครีมมัสตาร์ด อันนี้อร่อยเลยค่ะ ย่างมันนุ่ม พาม่าแฮมกับ เมลอนคืออันนี้คือดีมากเลยนะคะ อร่อยเมลอนหวานแล้วก็พาม่าดีมากค่ะ ข้างนอกนะคะก็สามารถเดินออกมาชมวิวของ สระว่ายน้ำที่ชั้น สามสิบเอ็ด ได้นะคะ ก็จะมีแสงสีสวยงามมากเลยค่ะ ด้านหน้าโรงแรมก็จะมีร้านค้ารองรับอยู่นะคะ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีค่ะ สรุปนะคะที่นี่ก็เป็นโรงแรมที่เอื้อยแล้วก็เด็กๆประทับใจมากๆเลยค่ะ จนถึงวันนี้ก็ยังบอกว่าอยากจะกลับไปอีกนะคะ คิดว่าถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาพักที่นี่อีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องศศิธลินไว้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเอื้อยชวนกินชวนเที่ยวจะพาไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย